พูดถึงสินค้าการเกษตรเถื่อนเนี่ยนำเข้ามามันสร้างความเดือดร้อนนะพืชผลทางการเกษตรของไทยเราภายในประเทศเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องช่วยเหลือกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะปราบปรามเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะบูรณาการทุกหน่วยงานค่ะเพื่อปฏิบัติการนำเข้าส่งออกสินค้าการเกษตรที่ผิดกฎหมายค่ะโดยร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็เป็นประธานเปิดปฏิบัติการปราบปรามการลักลอบนำเข้าส่งออกสินค้าเกษตรผิดกฎหมายค่ะเป็นความร่วมมือระหว่างกรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรกรมปศุสัตว์และกรมประมงรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะโดยกระทรวงเกษตรมีนโยบายประกาศสงครามกับสินค้าเกษตรเถื่อนทุกชนิดมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารแก้ไขปัญหาการนำเข้าและส่งออกสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมายมีทั้งสินค้าพืชปศุสัตว์ประมงทำหน้าที่กำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาค่ะและช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าสินค้าเกษตรเถื่อนอาจจะมีพาหะนำโรคมีแมลงติดเข้ามาสร้างความเสียหายต่อระบบการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์และสัตว์น้ำของไทยอย่างมหาศาลทำลายกลไกราคาภายในประเทศด้วยเพราะฉะนั้นต้องปราบปรามอย่างจริงจังเพื่อปกป้องเกษตรกรและผู้บริโภคค่ะนอกจากนี้ย้ำด้วยว่าให้กรมวิชาการเกษตรปราบปรามเรื่องของปุ๋ยเคมีเกษตรและเมล็ดพันธุ์ปลอมด้วยค่ะ
ภายใต้การนำของผมและของรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านนะครับ เราจะเอาจริงเอาจังนะครับจะขยายผลอย่างเอาจริงเอาจังนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะกระทบต่อผู้ประกอบการบางท่านที่ที่ยัง ลักลอบนำเข้ามานะครับสินค้าภาคการเกษตรหลายๆไม่ว่าจะปศุสัตว์ นะครับประมงพืชไร่พืชสวน นะครับตอนนี้เราได้บูรณาการทั้งสิบสององค์กรของอีกสิบสองกระทรวงอย่างเอาจริงเอาจังนะครับเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านกำชับมาว่าจะต้องเอาจริงเอาจังในยุคนี้นะครับ
นอกจากนี้ค่ะทางคุณระพีภัทร์ จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรบอกด้วยนะคะว่ากรมวิชาการเกษตรมีพระราชบัญญัติควบคุมสินค้าพืชและปัจจัยการผลิตห้าฉบับค่ะที่ผ่านมาคุมเข้มทั้งการเคลื่อนย้ายพืชและผลิตผลพืชเพื่อนำเข้าส่งออกและนำผ่านเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูพืชที่สำคัญแพร่ระบาดเข้าออกจากประเทศตามพระราชบัญญัติกักพืชค่ะนอกจากนี้ควบคุมนะคะการนำเข้าปัจจัยการผลิตทางการเกษตรทั้งปุ๋ยวัตถุอันตรายทางการเกษตรและเมล็ดพันธุ์ควบคุมซึ่งต้องผ่านการตรวจสอบจากด่านตรวจพืชสำนักควบคุมพืชและวัสดุทางการเกษตรและตรวจสอบทั้งด้านเอกสารใบอนุญาตใบกำกับสินค้าทะเบียนสุ่มเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจสอบคุณภาพทั้งที่เป็นสินค้าสำเร็จรูปและวัตถุดิบขณะที่การผลิตและการจำหน่ายภายในประเทศก็ควบคุมอย่างเข้มงวดค่ะส่วนกรณีการนำเข้ายางพาราก็ต้องได้รับใบอนุญาตจากกรมวิชาการเกษตรตลอดจนพัฒนาระบบการรายการการซื้อการจำหน่ายยางและบัญชีรายงานปริมาณยางคงเหลือตามพระราชบัญญัติควบคุมยางในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ค่ะเพื่อสามารถตรวจสอบการเคลื่อนย้ายผลผลิตได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นตั้งแต่ปี หกห้า ถึงปัจจุบันนะคะกรมวิชาการเกษตรร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบังคับใช้กฎหมายตามพรบปุ๋ยพศสองพันห้าร้อยสิบแปดจำนวนสี่สิบสี่คดี พรบวัตถุอันตรายพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า สิบเก้า คดีและพรบพันธุ์พืชพศสองพันห้าร้อยสิบแปด จำนวน ห้าสิบสอง คดีมีการออกใบรับรองสุขอนามัยพืชกว่า เจ็ดแสนสองหมื่น ฉบับสินค้าพืชปริมาณ หกสิบจุดแปด ล้านตันมูลค่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทและอนุญาตนำเข้า ห้าแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ชิปเมนต์ปริมาณอยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด ล้านตันมูลค่า สามจุดแปด แสนล้านบาทตรวจพบสินค้าที่ผิดเงื่อนไขการนำเข้ามากถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งค่ะ